สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สีผ้ามาเรียนเบาพี่น้อง ทดสอบเบาจุฬา ลูกฝีมือลูกไส้นี่ <coughs> จุฬาสองเมตรพี่น้องฝีมือลูกไส้อู้อู้ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ <coughs> จุฬาฝีมือลูกไส้สองเมตรพี่น้องไม่ได้สิขึ้นแล้วพุ่น สิไปปล่อยกันพี่น้องเออเออเออโอ้ เอาเอา เดี๋ยวถอยก่อน บึง สิเป็นคนปล่อยเสียลูกไส้เรียนพี่น้องไป นี่ขึ้นบ่ ทดสอบ เดี๋ยว ดวงบักไงพี่น้อง พี่ ปล่อยกัน ลมกำลังแห้ง กล้องก็อยู่ทางไป เอา ไป ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นบ่มึง โอ้สนุ อู้เซินเซินพี่น้องขวา โอ้ลงลง โอ้มันเบาหัวพี่น้องทดสอบมึงนี่เอาขึ้นมา ใช้ ใส่ธนูบักบักใหญ่เลยยังยังอันนั้นยังเซินลงอยู่น้องหันบ่ท่านอายุแต่ง สองเมตรพี่น้อง ยับยับสนู ยับสนูขึ้นมาข้างบนอีกบาดนะ ฝีมือลูกไส้ เฮ็ดเองแลนเอง เราจุฬา สูงสองเมตรพี่น้องสนูใหญ่ เอายับขึ้นมาอีกลูก
โอ้ย
ลมแห้ง
งูมันขาดด้วย งูมันขาด
เอาหางให้มันจองอีกหน่อยแต่ มันมันมันเซินผลมันมันมันเบาหัวยังไงดิต้องยับขึ้นมาอีก
เอาถอดหูไปหาง
อืมถอดหูใส่หางกันเอา เดี๋ยวทด แลนไม่ขึ้นไหนบ่พี่น้อง คุณปล่อยปลาไว้พุ่น
เรียนจะอยู่นี่มันหลงเรียนไหลมัน
ให้พ่อแล่นให้บ่กันนะ ให้พ่อแล่นลงมึงเนี่ย
พอเล่นละ
ปรับปรุงไหมแต่งไหมกันพี่น้องเอาเอาหู เอาอุ้ยมันหลวมตัวนี้เอายับกันพี่
พอเรียนที่ตั้งเด็กแก่ไปน้ำ
ปล่อยท้ายไหนบ่ล่ะเรียน ยับมา
ตั้งกล้องมากระแตนปะ
บ่ได้เอาขากล่องมา เอายับยับขึ้นเรียนเอา เอา ให้ลูกไส้ปล่อย เดี๋ยวพอสิเลียนบัดเอามันมันขาดตอนตีบ่ดีตอน บักแง่เลยดวงบักแง่พี่น้อง สูงกว่าคนตลอด เดี๋ยวพอไปเอากอเสียกัน เดี๋ยวพอกอเสียแป๊บนึง มันสิขึ้นเนี่ยบ่พี่น้องบัดเนี่ยพูด ไกลๆ เดี๋ยวพอสิแล่นเอง ให้ลูกไส้ปล่อย เอาตั้งถือกล่องตั้งแล่นนี่แหละ เอาพอแล้ว อะไรไป เอาไป เอา มา โอ้ย เลียนเมื่อคืนพี่น้อง